สวัสดีครับผมวันนี้มารีวิวเกี่ยวกับตัวไส้กรองน้ำนะครับ ขนาดเล็กที่สามารถติดตั้งได้หลาย ๆ ที่อย่างเช่น ฝักบัว เข้าเครื่องน้ำอุ่น หรือที่ล้างจาน เครื่องซักผ้าครับ คุณสมบัติเขาดูแล้วดูมากมายเลยนะครับ ก็ <coughs> ทนอุณหภูมิได้นี่ครับ ทำงานที่ดีกันตะกอนครับ สิ่งที่เราต้องการในวันนี้นะครับ ก็คือจะรีวิวว่าเขาอะสามารถที่จะติดตั้งได้ง่ายนะครับ แล้วคุณสมบัติเขาทุกเนี้ยคือเหตุคือว่าน้ำประปาที่บ้านผมนะ ไม่รู้จะเป็นทุกที่หรือเปล่า คือมันเป็นตะกัง แล้วก๊อกอะก็จะเสียบ่อยๆ คือมันปิดไม่สนิท เพราะว่าตะกังเข้าไปปิดนะครับ เข้าไปติด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องอะไรพวกนี้ ก็จะมีตะกังเข้าไปติด ทีนี้เรามาดูกันบรรจุในถุงสีฟ้าสวยเชียวครับ เปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นพลาสติกใส จะเป็นเกลียวด้านใน เราเปิดมาของเขาเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนไส้กรองได้นะครับ ถ้ามันดำหรือมันตัน อันนี้ครับ ฝาเขาเป็นพลาสติก ก็มีซีลอยู่กันรั่วเป็นฝาสองชั้นนะครับ ส่วนตัวกรอง ก็จะเป็นไส้กรอง ไส้กรองละเอียดนะครับ เป็นเหมือนกับใยเนื้อผ้า ซึ่งซึ่งผมคาดว่ามันจะกรองตะกอนได้นะก็จะเป็นเหมือนกับ refill ครับ เปลี่ยนได้ ดำตันเปลี่ยนได้หมดนะครับ ขันฝาประกอบง่ายนะครับ สังเกตการใช้การประกอบนี่อย่าขันแน่นจนเกินไปนะครับ ซีลมันจะปิ้นหรือจะขาดได้ ก็ประมาณพอดีพอดีนะครับ ก็ด้านล่างเนี่ยด้านด้านบนจะเป็นเกลียวใน ด้านล่างจะเป็นเกลียวนอกนะ อันนี้นี่ผมทำให้ดูนะ คืออันนี้คือสายฝักบัวหรือว่าสายก๊อกน้ำ มันจะเสียบเข้าไปด้านนี้ได้นะครับ เกลียวจะพอดีเลย ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ เกลียวที่เราใช้กับอ่างล้างมือล้างหน้าล้างจานครับ อีกด้านหนึ่งก็คือเสียบเข้ากับก๊อกนะครับ ติดตั้งผมว่ามันง่ายนะ น่าใช้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นซิงค์ล้างจานซึ่งมีปัญหาว่าใช้ไปสักระยะเวลาหนึ่ง ซิงค์ล้างจานไม่สามารถจะปิดน้ำได้สนิท น้ำจะหยด ก็จะมีแค่สองจุดนะครับจุดที่เชื่อมต่อกับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย น้ำมันไม่ไหลไม่หรอ
ทางก๊อกซิงค์ด้านบนนะครับ
อ่ะเปิด
ครับ น้ำที่นี่เดี๋ยวดูนะฮะ มันจะไหลเบามากเลยนี่เปิดสุดแล้วนะ ไหลเท่านี้คือตันละครับ ผมก็จะมาติดตั้งชดเชยกับสิ่งที่เกิดขึ้นคือตะกอนนะครับ ผมจะติดตั้งตรงนี้นะครับ ปิดก๊อกน้ำก่อนเนาะ น้ำพุ่งใส่หน้าครับ ก็หมุนออกคือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนเข้าก็คือตามเข็มนาฬิกาโอเค เรียบร้อย คือเอาด้านเกลียวในใส่เข้ากับก๊อกอีกด้านหนึ่งครับ มันจะใส่ได้พอดีเลย ขันพอตึงนะครับ เดี๋ยวซินหรือว่าเกลียวมันจะแตก คือด้านในเนี่ยมันจะมียางอยู่ อ่า ครับ ประมาณนี้ครับ ขันเข้าไป มันจะวางลักษณะไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันน้ำมันเป็นของเหลวสามารถที่จะไหลผ่านได้ ไส้กรองนี่มันจะโปร่งนะครับ เนี่ยพอตึงนะครับ แล้วเอาอีกด้านหนึ่งของ ซิงค์ล้างจาน ซิงค์ล้างจานนะ มาใส่ตรงนี้ครับ เพียงเท่านี้ครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ติดตั้งง่าย สามารถใช้ได้ทุกที่ทุกจุดในบ้าน แทบจะทุกที่เลย เพราะว่าน้ำประปาบ้านผม เอ่อ ไม่ได้กล่าวหานะ มันเป็นตะกัง เป็นตะกอนครับครับ นี่ครับ ขันเสร็จเรียบร้อย ก็จะติดตั้งลักษณะนี้นะครับ ได้ ได้ทุก ได้ทุกมุมเลยนะฮะ ได้ทุกมุม ได้ทุกส่วน ได้ทุกท่าเลยนี่ครับ อันนี้ให้ดูครับ ตะกังที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะ สงสายนี่ อันนี้พอดีน้ำซึมก็เกิดตะกังให้เห็นเลยแหละครับ นี่ครับ อุดตามท่อแล้วพวกนี้จะไปอุดในก๊อกของเรานะครับ ติดตั้งไส้กรองแล้วอาจจะดีขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ